สวัสดีครับ ช่วงบ่ายก็คือเก่าครับพี่น้องออกมาตัดไม้ครับ แต่ว่าเอานกไม้ออกมานำครับ ใส่ไว้ต้นเก่าหมู่บ้านนี่แหละนี่ครับต้นนี้ครับ นี่ครับ ใส่ไว้ต้นดูต้นเก่านี่ครับ มะลิอยู่คอกงัวบ่ได้เอา กล้อง มาครับขาตั้งกล้องมาใส่กล้องโทรศัพท์ครับ เอา โอ้ยว่าแม่นกอัน เขาร่วมบ่แม่นพี่น้อง นกอีหยังบุนี่ <laughs> ตาไล่ครับ เพิ่นก็ขันให้อยู่ครับ นก8 เดือนครับ บ่มีตัวฝึกก็เลยลองเพิ่นเบิ่งซื่อครับ รุ่นครับพี่น้องบ้านนี้แม่นกเขาอีหลีครับนี่ อยู่ไกลครับ บ่ได้เอากล้องมานี่ต้นนี้ครับ เอานกไม้ผมก็ถึงเรียกถึงคู่ครับถึงเรียกถึงคู่ บ่ได้ยินเสียงครับ เฮ้า คือยัง โดดลงไปซื้อหมองพะเนียดอยู่ล่ะพี่น้อง โอ้ยบ่แม่นเรียบร้อยแล้วบ่ครับบ้านนี้ โอ้ ไปเบิ่งน้ำกันครับไปเบิ่งน้ำกันบ้านนี้โอ้โห สิบ่หมานซะบอกฝึกมือแรกอยู่กง8 เดือนนึง <laughs> เอาไปเบิ่งน้ำกันครับผม เพิ่นเห็นนกปลาแล้วเพิ่นเรียกเพิ่นคู่เอ้า คือบินออกบ้านนี่ ห่วยบ่แม่นตาฝาดบ่ครับโอ้ย จับอยู่งาต่ำๆบินไปแล้ว โอ้ยไปเบิ่งก่อนครับใกล้ๆก่อน <laughs> เป็นจังไดหรือมันเข้า2โตบ่พี่น้อง มาฮอดต้นแล้ว คือมีแต่นกตอดินต่ำๆๆอยู่หั่นบาดนี้ เอานกตอซักแล้วบาดนี้ โอ้พะเนียดลั่นอยู่เด้ครับ แต่ว่าคือไปเห็นนกดินบ่แม่นมันตีผิดบ่ครับ เอาเดี๋ยวเอาลงมาเบิ่งก่อนครับพี่น้องหยุดคลิปไว้ก่อนครับพี่น้องโอ้มันมา2โตครับ บ่รู้ว่าตัวผู้ตัวแม่เหยียบเด้อบาดนี้เป็นนกเสียงกลางลงมาหาหน่อยครับนี่ โอ้หมานฟุก เอิ้นว่าฟุกครับนี่ เอิ้นว่าฟุกนกฝึก8 เดือนเสียงกลาง เหียกลูกคู่เหียกลูกคู่ครับสไตล์เพิ่น เป็นนกเสียงกลางริ้วแก้มครับ แต่ว่าที่มีเขาล่มบ่มีนั่นบ่รู้มื้อนี้บ่ได้เห็นครับ นกป่าบินเขาร่วมเพิ่นก็เรียกคู่เรียกคู่เอาเลยครับนี่ หัว8 เดือนพุ่นน่ะ ปีกล้นเบิดดินหลายครับเอาหมานแล้วครับ ส่วนท่านรองเพิ่นก็ส่ง คลิปมาแล้วว่าเพิ่นก็หมานแต้มหนึ่งคือกัน เนาะเดี๋ยวใดก็จีแต้มร่วมใส่กันอีกทีนึงครับผม มื้อนี้หมานแล้วครับอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยกับนกฝึกครับ ออกมาตัดไม้ยูคาก็คือที่เอาเพิ่นเมื่อเลยล่ะครับ คลิปหน้าพ้อกันไหมครับผมสวัสดีครับ
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตรายงานช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ มื้อนี้มาลงมาถ้ำครับอู้นนะครับน้ำท่วมครับ ลงถ้ำล่องเบิงครับ เจ้าเพชรแสบงออกมาครับ ดีใจเบิดพี่น้องให้ค้อนมันล่ม เบิ่งบรรยากาศรอบข้างๆพี่น้อง แดดดีๆครับ 4 โมง สิเข้า 5 โมงแล้วครับ แต่ว่าแดดก็ดีอยู่ ใส่ไว้ข้างเถียงนาเขาเจ้าครับนี่ ลองเบิ่ง <laughs> โอ้ ผิดคิวครับพี่น้อง นี่ครับ คือเจ้านกเอี้ยงโมงครับ เจ้าเพชรสะแบงครับ โอ้ย สิได้ปล่อยเลยพี่น้อง สิโตเล่าปีกบาดเลยครับ ครับ ขออนุญาตครับพี่น้องครับ หยุดคลิปแป๊บหนึ่งครับผม เพื่อจะเอาเหล้าออกมาก่อนครับ แผ่นดินนะครับ สิได้ปล่อยแหละครับพี่น้อง มาผู้เดียวครับ นี่ครับ เมื่อยเติบอยู่ตัว โอ้ เห็นค้อนลมดีใจเบิด <laughs> ปล่อยเหล้าละครับ ไปแล้วครับ ริ้วๆแล้ว เอาตัวรอดให้มันได้เด้อบาดนี้ หยุดคลิปไปส่ำนี้ก่อนครับ ค่ำแล้วพี่น้องก็สิกลับบ้านนะครับ บ่เอาขึ้นอีกดอก ก็สิขออนุญาตลาพี่น้องไปพร้อมเจ้าเพชรสะแบงนะครับ เอาแดด เห็นแดดมันดีครับ ก็เลยเอาออกมาครับ สุขภาพแข็งแรงครับ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกชมรม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ